ไข่มุกมันก็ดึงดึงดี
แต่น้ำล่ะ
น้ำมันจะแบบไม่ข้นอ่ะ
น้ำอะไรนะ
น้ำมันไม่ข้นเลยเนอะ
อะไรวะ เราสั่งกันมากี่น้ำล้างจานเนี่ย
เจ็ดค่ะเอานมข้นแพง
ไม่มีใครเลย
พี่เลมั้ง
เทนนุ้ย
ทำเอง
รู้แล้วโว้ย
ไม่อร่อยแน่เลย
คิดซะว่าหิวน้ำก็อร่อยได้
เอางี้ดีไง
ทุกคนสั่งไอ้นี่หมดเลยเหรอ เราสั่งรสอะไรอย่างอื่นบ้างปะ
ใช่
เอาเหรอ
สั่งมาหมด
แล้วทำไมถึงสั่งมากันหมดอ่ะ
ปกติกินรสนี้ไง
ไอชานมปกติใช่ไหม
ไม่ชอบกินรสอื่น
แต่มิสเตอร์เชคบางทีจะกินชานมผสมกาแฟอร่อย
มันก็ไม่แย่
บรรยายใช่บรรยาย
มันก็ อาจจะ
ดีกว่าไม่มี พี่เลจิ๊บขออันแบบปกติได้ไหมเมื่อกี้มันหน้าตาน่าเกลียดปะ
เมื่อกี้ถามแล้วว่าจะเอาไหม
ขอดูก่อนได้ไหมถ้ามันโอเคครับไม่ได้
อะไรนะ
ของพี่ลุงว่าทำผิดใช่ไหม
ทำผิดเหรอ
โอเคได้
อ้าว
ได้ไม่น่าเกลียดมาก
เฮ้ยก็กินได้
เอาเหรอ
อ้าว
โอ้เดี๋ยวแกกินแก้วต่อไปได้เลย
ไม่เอา
กินด้วยกันเลยไหมคะถ่ายด้วยกันเลยไหมคะ
มันดึงดึงดีอ่ะ
อ่ะหนูก่อนก็ได้ค่ะ
ชิมบ้าพี่ยุ
กินแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก็อิ่มแบบนี้ละ
เราว่าก็อร่อยนะ
อร่อย
สรุปว่า
ก็กินได้
เราต้องอย่าไป expect มาก
เหรอ เราเอฟเฟกต์ขนาดไหนอะ
ดีกว่าน้ำละแบบถ้าเรา expect แบบ Mr. Shake อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นน้ำล้างจาน
เพราะว่าไงบ้างพี่ลุง
อ๋อเหรอจริงเหรอที่เรากินมาเมื่อกี้ไม่น้ำตาลเหรอ
เราแสดงว่าของพี่ลุงลืมใส่ป่ะ
ดีขึ้นปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าอะไร เอาใหม่เอาใหม่
มันเหมือนพี่ลุงมันเหมือนกันไหมอ่ะ
เอาใหม่
ไม่เหมือนหรอ
ให้เขาทำใหม่เลย
อยากชิมของพี่ลุงหน่อยดิ
อยากชิมของไม่อร่อย
ไม่อร่อยยังไงเหรอ
พี่เด่นชอบ
เหรอ แล้วอันอื่นไม่เหมือนอย่างนี้เหรอ อันอื่นไม่เหมือนเหรอ
เอาไปให้เขาชิมบอกว่าไม่อร่อยกินใหม่
กินไป1 ใน 4แก้วแล้ว
Excuse me.
It's different taste from the rest that one. The taste is different from the normal one.
ไม่ใช่หรอฮะ
พี่ลุงบอกไม่กินแล้วเอาเงินคืนมาดีกว่า
เออพอละ ชิมพอละ
ชิมพอละกินไปครึ่งแก้วแล้วก็บอกว่าไม่เอาแล้วเอาเงินคืน
จริงเหรอรสชาติมันไม่เหมือนกันเลยเหรอ
พี่เด่นเป็นของคุณ
ไม่รู้อ่ะก็คุณบอกไม่เหมือน
แล้วทำไมของลุงมันไม่มีน้ำแข็งด้วยอ่ะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ชัดเปล่าวะเนี่ย
ต้องให้เขาชิมด้วย
เดี๋ยวชิมเยอะไปเดี๋ยวเขาไม่นี่นะ
เห็นคนนั้นอ่ะคนทำอ่ะเขาชิม
ชัดปะคะ พี่เจหนู
Explain us some.
เอาใหม่เปล่าชัดเปล่า
เย่
โอ้ Thank you
อร่อยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าพวกเราบอกว่ารสก็ใช้รสชาติใช้ได้แต่พี่ลูกบอกเหมือนน้ำล้างจานกินเลยเงียบ
มันอร่อยว่าหิวป่ะ
ถึงแล้วมันคนละเกรดกัน
เลยบอกว่าทำไมฉันกินแล้วมันรู้สึกโอเค
แค่นี้อยู่อังกฤษได้กินขนาดนี้เลยโอเคละไม่ภูมิใจ เยอะมาก แป๊บเดียวหมด
แต่มันก็ไม่นัวนะ
ทุกคนกินกันช้ามากอ่ะเขากินกันหมด
อีกที
ไข่มุกเพราะอร่อยอยู่นะ
ไข่มุกก็ดึง
ของนะสู้ไม่ได้เลย
อ้าวมือบังมือบัง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็น
เขย่ามุกเขย่ามุก
พี่เลยขยับมาทางนี้หน่อย ไม่หรอก
ใส่แฟลชไง
เออมันสว่างมากเลยนะ
กดแฟลชขึ้นมานี่ไงไม่ได้กดแฟลช
เอาแบบไม่มีแฟลชเหรอ
คิดว่าแก้วนี้เขาก็คงทำผิดมั้งมันก็เลยยังเหลือเต็ม
อ๋อเหรอ ยูชิมสิ
ไม่สม่ำเสมอ
ไอ้นี่น้ำใครกินได้ป่าวะ
<laughs>
แต่แม่ตัวเองอีก ถ้าแม่เรามาอย่าบอกอย่าบอกว่าเราเล่า แม่เที่ยวอ่ะ
คุณแม่น้ำอร่อยไหมฮะ
คนเลวอะขับแม่มันอยู่
อ๋อ ไปโพสต์ YouTube เลย
เฮ้ยมันเข้าไปในนี้แล้วพี่เน็ตชอบลงยูทูบ เนี่ยฉันจะดูดให้หมดทุกเม็ดเลย
เดี๋ยวแท็กแม่ยู แม่ยูมีเฟซบุ๊กหรอ
พี่เล่ถ่ายด้วยกันเปล่าถ่ายให้
ชานมไข่มุกที่ไทยไม่นั่งฝั่ง
Sorry, I can't do anything.
อะไรนะ
ได้แล้ว
บอกว่าเขาผสมอะไรลงไป
อะไรไรสักอย่าง can't do anything แปลว่าเขาแก้หรือเขาไม่แก้
อันนี้อร่อยแน่นอน อร่อย
ล้างชามยัง
แสดงว่าเขาเอาของอันเดิมไปเติมให้เหรอ
จริงเหรอแล้วเขาชิมทดสอบเหรอ
ที่เขาบอกว่า I can't do anything คือทำดีสุดแล้ว
แปลว่าอะไรวะงง ปกติมันต้องทำใหม่ไหม
มันเป็นแค่ชานะมันไม่ได้ว่าขนาดนั้น
พี่เนยมานั่งตรง
Confused
ใช่ใช่มันไม่สวย
Delicious science of bubble bee bubble bee
The
bubble tea
Olive oil person เอ้าเฮ้ยโอ้ยพี่เต็มตกใจ อร่อยค่ะ
โอเคฝั่งนู้นมันสว่างอย่างนี้นะคะถ่ายให้
ลง ลง
พี่ลุง
ข่าวจะเอามาชิม
ของไม่หลุดหวานสุด
เออของพี่มันไม่หลุด
หันมาหันไป
ปิดแฟลชเปล่า
ปิด อ๋อไม่ได้เปิดอยู่แล้ว ลินลินลิน
มันก็เหมือนเดิม
มันเป็นอันเดิมไง
แกด้วยดิ
โอ้ยไม่อ่ะ แสดงว่าของพี่รุ้ไม่อร่อย แสดงว่าของพี่รุ้อร่อยสุด
มันน้ำละลายจากน้ำแข็งมันไม่เหมือนมีน้ำนมน้ำแข็ง
แสดงว่าเขาอ่ะ เขาลืมใส่ของพี่รุ้สว่างไงใส่ของพี่รุ้สองที
อยู่ตรงนี้ได้ป่ะคะไออยู่ได้ป่ะ หรือไม่งั้นพี่เลต้องออกมาคุณกลับมาที่เดิม
นั่งตรง
แล้วเราวิ่งไปวิ่งมา
แต่
เรากินกันมา8 นาทีกว่านะ
ชอบหวานแค่นี้เลยหวาน
อิ่มละ อิ่มละไม่ต้องกินข้าว
จริงเหรอ
พี่เด่นกินคนเดียวพี่เด่นไปกิน KFC
อะไรพี่เด่น ไม่ชอบกินหนมเหนิมอะไรเลยเหรอ
อืม
กินแต่โค้กเลยเหรอ
ถ่ายเป็นเพื่อนคุณหน่อยถ่ายเป็นเพื่อนหน่อยถ่ายเป็นเพื่อนหน่อย
อยากเข้าด้วย
นุ้ยนุ้ยอย่าเลย
อ้าว
นุ้ยนุ้ยแกมาอยู่กับฉัน นุ้ยอย่า นุ้ยอย่าไหนดูดิเอาใหม่ดิ อ๋อพอได้พอได้ ไม่เห็นจิ๊บอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อุ้ย
สองสาม
เอ้ยเอ้ยขึมอีกไหมขึมอีกไหม ขึมเหรอ
คนมาดูนี่ความชัดต่างกัน ทำไมอ่ะ
เห็นไหมคุณ
อุ้ยเอาใหม่ไหมอ่ะ
ก็ไม่มีฝีมือเหมือนนุ้ยอ่ะ
อ้าว
บ้าปกติเราถ่ายชัดนะกล้องเนี่ย
เพราะไปตอนดึก
แสงไม่พอ
ฝั่งนี้อะคะ
เรื่อง
กี่โมงแล้วอะ
20:15ละ
เรามีเวลากินข้าวแค่ชั่วโมงครึ่งนะณบัดนาว
เราจะไปกินข้าวหนูเปล่า
เรามีเวลาเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ เราจะนั่งรถไฟกลับไปตรงนั้นอีกนะ
เรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
แล้วพี่ถ่ายเขาทำไมเหมือนภาพนิ่งเลย เขาก็นั่งกันเฉย
นั่ง
จะไม่นิ่งก็ได้จ้ะ
ร้องเพลงกันร้องเพลง
ๆเอาจะกินรายการ
เอาง่ายๆเลย
จริงๆชั่วโมงหนึ่งก็กินได้นะ
เอาง่ายๆ
พี่เด่นโหวต KFC
KFC เหรอ
ป่าพูดเล่น จะพูดเล่นจะพูดเล่น
อย่าเลย
กินบ่อยแล้วใช่ปะ
พี่ลุงบอกว่าไม่ไหวแล้ว
แถวไชน่าทาวน์นะอะไรเร็วๆอ่ะ
ต้องเดินกลับไปไทยนะเช้าอะ
ไม่รู้ดิ อะไรเดี๋ยว ใช่กลับไปไชน่าทาวน์ เราได้กินอะไรกันล่ะ
ต้องรีบมากไหมคะ
ไม่กินอะไรใช่ไหม กินให้มันหมดไปเลยก็ได้
เดี๋ยวแก นี่นุ้ยนี่ของนุ้ยค่ะ เขาปิดซีลไว้ดีๆไอ้นี่แกะของเขาหมด
เพราะอยากกินน้ำแข็ง มันมากเลยอ่ะ
ขอโทษ
อายไหมเนี่ยอายไหม
ไม่
ดู
มันอร่อยนะ
อ๋อ
จิบบ้านหนูแต่เราก็ทำด้วย มันเจ๊ก็กินแบบไม่รู้รสชาติหรือว่า
ผู้ดีค่ะผู้ดี
ไม่กินแบบให้เกลี้ยง เลย
น้ำแข็งก็ไม่เว้น
ต้องน้ำแข็งไม่เท่ากันอ่ะ
เมื่อกี้มันมัว
เขากินไปแล้วกินน้ำแข็งไปหมด
ใช่ปะ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่มีน้ำแข็งเลย
ทำไมไม่มีน้ำแข็งอ่ะ
ก็อยากรู้เหมือนกันก็ถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าทำไมไม่เห็นมีน้ำแข็ง
แสดงว่าของ พี่รุธอ่ะพี่รุธใส่น้ำแข็งไปสองรอบใส่น้ำตาลไปสองรอบ
ของพี่ no ice เปล่า
เพลนหรือเปล่า
ไม่เย็นนะคะ
ไม่มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งเยอะมาก
อะไรนะ
ไม่ใช่
ไม่มีน้ำแข็ง
เพราะว่า คนก่อนหน้าพี่ลุงอ่ะสั่งไม่มีน้ำแข็ง
ไม่มีน้ำแข็งได้ด้วยอ่ะ
คนก่อนหน้าพี่อ่ะ เห็นได้ยินว่า no ice no ice อะไรก็ไม่รู้
ใช่หมดใช่หมดไม่ใช่ ก็เมื่อกี้มันไม่ชัด เออหน่วย
หมดละ
ท้องจะแตกแล้วอะ
หมดละอย่าคิดมาก
แต่ไม่สั่น
กินต่อไหม
ไม่คิดมาก
กินต่อเปล่า
ไม่กินอ่ะ
ไอ้จริง
ไอ้ว่าโคตรอร่อยเลย
อร่อยจริงเหรอ
อ่ะใช่
ๆมาแล้วมา
อันนี้เทียบกับชานมวันนั้นอะไรอร่อยกว่ากัน
นุ้ยแม่งสุดยอดอ่ะ
ชานมไหน
ชานมที่เรากินอ๋อนี่ไม่นุ้ยไม่ได้กิน
กินแบบเยอะมากแล้วกินไม่หมดมันกินต่อ
เทียบกับชานมวันนั้นอะไรอร่อยกว่ากัน
อันนี้อร่อยกว่า
มีน้อยแต่ว่า
นุ้ยไม่ได้กิน
พี่รุธอร่อยกว่าซี
ทำไมของไม่รู้อร่อยกว่า
ชัดชัดกว่าเดิม
โอไล
แต่ก็ยังไม่ทันเท่าพี่เอหายฮะ เออแต่สังขยารู้ว่าสังขยาอร่อย
ทำไมแกกินน้อยจังอะ
ก็ตอนนั้นมันอิ่มแล้วอะ
อะไรวะ
หมายถึงตอนนี้หรือตอนนั้นนี่จุกแล้วอะ
แต่ว่าของมิสเตอร์เชคก็หวานไปนะ
หวานแล้วมัน mix
ถ้ากินแบบ หน่อย
นุ้ยนุ้ยเก็บแก้วสอง
เป็นไอ้นี่ไปแล้วอะ เพราะว่ามิสเตอร์เชคบอกเขาเอาหวานน้อยไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำมาให้แล้ว
เป็น เปล่านั้นมันเป็นแก้วของแก้วแรก
ไม่ใช่ละแกกินสองแก้วเลย
แก้วสองแล้วแก้วสอง
ก็มันอร่อยอ่ะ จริงทุกวันจะอยู่เมืองไทยตอนแรกบอกเมื่อกี้บอกว่าพอใช้ได้
แต่เมื่อกี้พี่รู้บอกว่าน้ำล้างจาน
อร่อย
ใต้ตึกอร่อย มันก็อร่อยนะ
ใต้ตึกเอ็มพาย
ก็อร่อย มีกินหมดทุกอันเลย
ปรากฏสรุปว่าอันเนี้ยกินอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ขอให้เป็นชานมไข่มุก
ใช่
อย่าไปเชื่อ
มิสเตอร์เชคก็อร่อย
มาตรฐานต่ำเนาะ
มาตรฐานต่ำ
ไม่จริง
มิสเตอร์เชคมันผสมอยู่แล้วอ่ะ
เทคเอาเวย์เทคเอาเวย์
Take away เหรอ
เออ อร่อยปะ
Take away Take away Take away ไม่อร่อย
ไม่มี เทคเอาเวมีป่ะ
ไม่มี
เช็คเอาเวย์เหรอชอบเช็คเอาเวย์
เออยังไม่เคยลองกินเลยอ่ะ วันนั้นน่ะจะไป
สยามนี่คืออะไรมิสเตอร์เชคใช่ปะ
ถ้าเกิด
มิสเตอร์เชค
มิสเตอร์เชค
เทคเอาเวอยู่บ้าน
ปวดหัว
ก็งงว่าเฮ้ย
เมื่อกี้เข้าไปในกล้องแล้วรู้ มันจะมีโอชายะ
ปวดหัว
มีมิสเตอร์เชคแล้วก็มีต้าขาสี
อ่านะไอเจ้าสุดท้ายชื่ออะไรนะ
โอชายะ
ต้าอะไรนะ
ต้าขาสีมันเป็นของดากาซีอ่ะ
อ๋อดากาซี
มันคือของไต้หวัน
สะกดยังไงวะ
ต้า
DSAKASI
ต้าแล้วก็คา
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ดาคาซี่อะไรอะ
DA
เฮ้ยเคยกินของมาดามเฮงเปล่าอร่อยนะ
ฟูดเฮลเหรอ
มาดามเชคเนี่ยมัน
นั่นมันสบู่ไว้เหรอ
สบู่
ไม่ใช่
มิสเตอร์เฮงปะ
พารากอน
มิสเตอร์เฮงปะ
พารากอนข้างล่างอ่ะ โคตรปวดฉี่เลยอ่ะ
อะไรนะ
กินไปทั้งแก้ว
มา
ใช่เริ่มปวดฉี่แล้ว
เกลี้ยง
โอ้โอ้โอ้ เป่าอะไร เป่า โอ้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 
มาดามเฮงที่อยู่พารากอนข้างล่างไง
นั่นมันขายสบู่มาดาม
ไม่มันมี ร้านขายน้ำใช่ใช่
ชื่อมาดามเฮงเหรอ
มันมีไข่เค้กด้วยปะ
ใช่ข้างล่างอ่ะที่เป็นเคาน์เตอร์
น้ำปลาเชงเหรอ
ผมเมื่อกี้เขาบอกว่า
จริงๆนะที่วังหลังนะก็มีร้านไอ้เนี่ยชานมอีกเยอะแยะ
มันไม่ค่อยไปวังหลัง
โอ้ยไอ้นี่ไปวางหลังทุกวัน
มีไปอยู่เดียว
ก็บ้านอยู่แถวนั้น
ตลอดเวลา
มันอยู่ไกลไปหน่อยนึง
โอเค เฮ้ยพี่เด่นไม่ไปได้ไงพี่เด่นเด็ก BBA
ฮะ MBA เขากิน